พี่โมไอทัศน์ แล้วก็ อ๋อ พี่โซ เฮ้ย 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 เฮ้ยแจงปกป้องเพื่อนได้แจงปกป้องเพื่อนได้ ไปดู ไปดู
พวกคุณเกาะกลุ่มกันมีใครบ้าง
มีพี่โซ
เร็วเร็วเร็ว
มีแจง มี thuchy แล้วก็มีพี่ชาโมค่ะ ไอปาง
ผมอยู่คนเดียวนะ
ไอปาง
ไอ
มันชี้ไปทางซ้าย
ปางวิ่งวิ่งสวนขึ้นมา ไอปางวิ่งสวนขึ้นมา
ไอ้ปางไม่ใช่นะ ไอ้ปางกำลังวิ่งหนีอยู่นะ
เอาละค่ะทุกคน จูจูไว้นะ ขอให้ได้เป็นโลอะไรก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากนะคะ ค่ายังไง จะได้เป็นซามูไร ว้าว จะได้ปกป้องเพื่อนด้วย รวมถึงตัวเองนะคะ รอบนี้เนี่ยแหละแจงจะเป็นพระเอกและนางเอกของเกมนี้เอง เพื่อนที่อยู่ด้วยกันกับเรานั้นเราจะปกป้องให้ได้ครบทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำ quest กันก่อนเลยดีกว่า ดาวน์โหลดไปก่อนปรึ๊บ บอกว่าคงไม่มีคนมาข้างๆเรานะ ให้ตายเหอะ ลุ้นเหลือเกิน ครบสักที โอเค ภารกิจสำเร็จ เอ๊ะ จะมีคนฆ่าฉันไหม วะ อย่าพึ่งนะ เอ๊ะ ปกป้อง ปกป้อง ปกป้องตัวเองก่อน เฮ้ย จะมีคนตายหรือเปล่าอ่ะ อุ้ย
วะวะ ไวเกินไปหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แจง
ตรงไหน
แจงไม่
มันเกิดอะไรขึ้น
แจงไม่ได้โหวต
ได้ยังไง
หมายความว่า จุ๊บแจงอาจจะเป็นคนโดน
ใส่ร้ายป้ายสี
โบ้ยให้โหวตแทนเหรอ
ใช่ แล้วแจงอ่ะผ่านมาแค่คนเดียวด้วย
ไม่ แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจุ๊บแจงพูดจริง
จริงเพราะว่าพี่แจงอ่ะพูดจริงน้อย
เออ นั่นน่ะสิ
แจงพูดแจงพูดจริงๆ
มาก
ได
นะ รอบเนี้ย
้
แจงเป็นพระเอก
อือหื
เลย
เฮ้ย
อ
อันนี้เรื่องจริงเลย
ว้า
แจงอ่ะเป็นพระเอก
เป็นนักเป็นนักต้มหมูหรือเปล่า
ไม่แจงไม่ได้ตัด
ตุน
อ๋อ
แต่แจงอะผ่านมาคนนึง เพราะว่าตอนแรกตั้งแต่เริ่มเกมอะคือคิดว่ามันน่าจะมี
อ่า
delay ในการใช้ skill ใช่ไหม แล้วแจงอะแยกไปคนเดียว
อ่า
แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างอีกทีนึง ซึ่งคนที่แจงผ่าน คนคนนั้นก็คือพี่ไมค์ครับผม
เอ้ย
อืม
ฉันขอบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเจอพี่โซอยู่ในห้องไฟ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะไปฆ่าพี่กิจฉันไม่รู้ว่าพี่กิจอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่ามันน่าจะอุกอาจมากอะ
อืม แต่แจงแจงแจงเจอพี่ไมค์แจงวิ่งผ่านพี่ไมค์แค่นั้นเลย
อุกอาสเหรอ พี่ไม้เปิดไมค์ด้วยครับพี่ไม้
นี่ไงป๊อปโซเดอร์นี่ไงป๊อปโซเดอร์อะ
ผมสก ป๊อปผมเจออยู่ข้างล่างครับไอห้อง อ่าลงมาจากห้องรูดบัตรแต่
เฮ้ยงั้นฉันข้ามก่อนละกันรอบแรกเอ้ยมีคนโหวตพี่ไม้นะ
แต่ อุ้ย
คุณไม่เชื่อผม
เนี่ยฆาตกรมันนัว
คุณไม่เชื่อผม
ฆาตกรนัว
ขอดูก่อนละกัน ตอนนี้ยังไม่ค่อยแบบว่าได้ไปดูอะไรสักเท่าไหร่
แจงสงสัยพี่ไม้แล้วเพราะว่าแจงอะ
ไม่น่ากลัว
ข้ามพี่ไม้มาคนเดียวเว้ยทุกคน แล้วคือแจงยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ปัดปัดป้องใครเลย ยังไม่ได้ปกป้องใครเลยด้วยซ้ำไปดีกว่า เรายุ่งกับฉัน อย่าเข้ามานะ ยังไปละ อันไหน เอ๊ะ นาซาไม่ทำชั่ว แล้วเขาจะทำชั่วหรือเปล่า เฮ้ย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 ดูเหมือนเขาจะสแกนตัว เฮ้ยเฮ้ยแจงอยู่หน้ากล้องนะเอาดิแจงอยู่หน้ากล้องเอาดิ เอาดิ พี่แป้งจะทำอะไรหึพี่แป้งจะทำอะไรหึเขาไม่หนีเลยว่ะ เขาดูแปลกๆนะ คนคนเนี้ย ดู quest ดิ มันมีคนอยู่ห้องกล้องประเด็นก็คือเราไม่รู้นะคะ ว่าคนคนนั้นคือใครไม่แน่ตอนนี้พี่แป้งอาจจะตายแล้วก็ได้ ไอ้ทัศน์พี่แป้งยังไม่ตาย ไอ้ทัศน์ไอ้ทัศน์ไอ้ทัศน์มาดูอะไร พี่โมมาดูอะไร พี่โมไอ้ทัศน์แล้วก็อ๋อพี่โซ เฮ้ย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 แจงปกป้องเพื่อนได้แจงปกป้องเพื่อนได้ ไปดู ไปดู ใครเป็นคนยิงฮันแน่ขอทำ quest ก่อนนะ
ฉันรู้ ในการประชุมในครั้งนี้
ใครใคร
ฉันรู้ว่ามันมีเสียงปืนดังสนั่น พวก
ใช่
ใช่แล้ว
นายได้ยินกันใช่หรือไม่
ฉันได้ยินเต็มสองรูหูของฉัน
ได้ยิน
ผมพวกผมมีพยาน
ผมบอกเลยว่าพิกัดของรอยกระสุนเนี่ยจากที่เห็นเมื่อกี้มันเฉี่ยวหัวพี่ป๊อปไปชึกฉันได้ยินว่ามันอยู่บริเวณแถวๆห้องกล้องวงจรปิด
ใช่ เกิดเหตุตรงนั้น
แล้วแล้วพวกคุณเกาะกลุ่มกันประมาณไหนหึ
สี่คน
ผมจะบอกว่าบนหัวของผมนั้นมีเกือบจะมีรอยกระสุนแต่มีคนใจดีกางโล่ให้คนคนนั้นก็เลยไม่ตายครับ
โอ้
ผมบอกแล้วว่าเชื่อใจ
งั้นตอนนี้ผมขอถามหน่อยว่าพวกคุณเกาะกลุ่มกันมีใครบ้าง
มีพี่โซ
เร็วเร็วเร็ว
มีแจง มี thuchy แล้วก็มีพี่ชาโมค่ะ ไอ้ปาง
ผมอยู่คนเดียวหน้า
ไอ้ปาง
ไอ้ปะเอ้ยแต่พี่ไม้อะ
ผมอยู่คนเดียวหน้ายานผมอยู่คนเดียวหน้ายานแล้วก็ลูก
พี่ไม้อะ
แต่ปางวิ่งวิ่งสวนขึ้นมา
ศรมันชี้ไปทางซ้าย
ไอ้ปางวิ่งสวนขึ้นมา
เฮ้ย
ใช่
มันก็ชัดแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้ปางไม่ใช่นะไอ้ปางกำลังวิ่งหนีอยู่นะ
เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงจะเชื่อดีไหม
เชื่อ
ไม่รู้ว่าแต่
เอาออก
เหอะ
ลูกศรมันชี้ไปทางปรางจริงๆนะ
ดีกว่า
ไม่ใช่หนูจริง
เฮ้ยไอ้มือ sniper ดอกไม้สีส้ม
ใช่ปะเนี่ย
พวกแกคิดไปเองเว้ย
ออกไปซะ
ไม่ใช่หนู
ซุมนี่ถูกกำจัดแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาปืนออกจากยานไปด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย แล้วถ้าไอ้ปางไม่ใช่แล้วคนคนนั้นมันจะคือใครอ่ะ พี่โมอาจจะไม่ใช่นะ เฮ้ย มันมีคนปิดประตูฝั่งนี้ พี่โมยังไง แกปกป้องเพื่อนนะเว้ยพี่โมเอาจริงๆ แกปกป้องเพื่อนอยู่นะ อ่ะปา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 จะไปกับพี่โมก็ได้ รอบนี้จะขออนุญาตไว้ใจพี่โม เอ๊ะ โอ ทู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  แจงไปกับไอ้ thuchy แจงจะตายปะเนี่ย โอเค มีคนอยู่ด้วย คิดว่าฆาตกรคนแรกน่าจะเป็นไอ้ปางนะคะ ถ้าจำไม่ผิด สี่ศูนย์สามสี่หก โอเค เรียบร้อย จะเป็นคนกดนะ รอบเนี้ย จะบอกเลยว่าเราเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ใครจะทำอะไรเรา เมื่อกี้สีฟ้าคือใครอะ ถ้าไอ้ทัดตาย คนร้ายต้องเป็นสีฟ้า ถ้าไอ้ทัดตาย คนร้ายต้องเป็นสีฟ้า แน่เลย ไม่รู้แล้ว เร็วดิ เร็วดิ โอเค เรียบร้อย ถ้าไอ้ทัดตายคนร้ายคือสีฟ้า ถ้าไอ้ทัดตายคนร้ายคือสีฟ้า ไอ้ทัดไม่ตาย ยังไม่เจอศพแฮะ อุ๊ย อ้าว
เอ้ยไอ้ทุกคนฉันฉันขอโทษนะที่ฉันต้องยิ้มแก้มปริไปหน่อยเพราะฉันเชื่อว่าตอนนี้มีคนหน้าแดงอยู่คนนึง
เป็นไรอ่ะ ใครใครวะ
แต่ฉันขอไม่พูดอะไรมากเอาเป็นว่าฉันเล่าเหตุการณ์ก่อน
อะ
มันมีเวลาค่อนข้างน้อยเ
อ่ะรีบเล่า
อะ
หตุการณ์ก็คือตอนนี้ฉันกำลังทำห้องเอ่อห้องการสื่อสารอยู่ทำ
รีบเล่า
quest เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ครับ
มีชายคนนึงมามวบฉันนั่นก็คือชาโมคุงพอหลังจากที่ชาโมคุงมวบฉันไปแล้วฉันอยู่ในท้องของเขาและฉันก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างภายในยานเสร็จปุ๊บมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาและเขาก็ฟันพี่ชาโมตอนนั้น
ขอขอผมพูดอะไรหน่อย ยังไม่ทันย่อย
<laughs> อย่า
ยังไม่ทันย่อยเลย
และชายคนนั้นเขาได้ฟันที่ท้องของพี่ชาโมจนฉันหลุดออกมาแต่เขาลืมไปว่าในท้องนั้นอาจมีคนฉันเห็นหน้าเขาเต็มๆนั่นคือโอป้าทัชเช่
ไอ้ ไอ้ทัศน์
ไม่โอ้โหคุณมามามาโหมาโหวตผมไม่ได้ผมช่วยชีวิตคุณโอเคไม่มี
อย่า อย่าติดอ่างอย่าติดอ่าง
ไม่มีใครโหวตคุณ
ผมช่วยชีวิตคุณอยู่อ่ะโอ้โห
อ๋อ อ๋อช่วยผมมาจากท้อง
ใช่ผมเห็นเหตุการณ์ผมเลยมาช่วยคุณเนี่ยปั่นลงให้
อ๋อ
แล้วคุณเป็นโลอะไร
ก็ได้โอเคโอเคถือว่าแกออกไปจากยานซะนะออกไปกับไอ้ปาก
อะไรวะ
จบปะเนี่ยจบปะเนี่ย
เออ
โอ้โหสุด
สุดยอดสุดยอด
จะบอก
ไง
จะบอกว่า
เอ้ยกดไลค์ให้ทุกคนครับกดไลค์ให้ทุกคนครับ
โคตรฮาผมเป็นผียังนั่งยังขำอยู่เลย
คือ เพิ่งเพิ่งเคี้ยวเสร็จเลย
<chuckles>
เอาตรงๆนะขำมาก
ผมเป็นผียังนั่งขำเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าพี่โมทำไมพี่โม
เอ้ ย
เดิน
ถึงไม่กินแจงหรอแจงมันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยหรอ
ไม่ผมผมแค่แบบรอรอจังหวะดีๆอยู่แต่แบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคี้ยวเสร็จเลย
เพิ่งเข้าปากแม่งเพิ่งเข้าปากชาโม่เลยอ่ะแล้ว
เออเพิ่งเข้าปากเลย
ใช่
จบเลย
เฮ้ย thuchy โหยหิวมากอะคือแบบ
<chuckles>
เห็นท้องป่องๆนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่แล้ว แล้วเมื่อกี้แบบงงเลยอ่ะ
หนูจะบอกว่ามันแย่มากนะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนแรกฉันคิดว่าฉันตายไปแล้วสักพักหนึ่งเอ้ย
<chuckles>
เรายังมีตัวตนอยู่นี่หว่า
เหมือนแป้งแป้งยืนงงอะผมเห็นแป้งยืนงงอยู่พักหนึ่งก่อน
ปริชเลย
แต่ว่าแต่ว่ารอบเนี้ยแจงแจงปกป้องเพื่อนได้ด้วยนะเป็นกลุ่มเลยอ่ะมันไม่มีคนตายเลย
โคตรฮา เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
อืม
ผมมัน
อืมแต่
รอบ
ผมมันเดินสวนชาโม่ก่อนหน้านะแต่
sniper นี่ก็ ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดแถมยังหลบยากอีกด้วยนะ sniper อะ
เออยากยาก
ใช่
ไปลองไปลองเป็นนะ มันโคตรลุ้นเลย